เล่นเองก็ได้
แค่พี่จะทำอะไรดูพี่จะทำอะไรดู
บอมตายปะ
ฮะใครตาย
กูตาย
แค่ดูนี่แค่ดูนี่
หนูตาย
กูตายกูตายกูตาย
แค่ดูนี่
อะไร
นี่ skin นี่สวย
เฮ้ยงงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
งงอะไรวะ
นี่แน่นี่แน่
พี่ทำอะไรอ่ะ
เหยียบย่ำเหยียบย่ำ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ทันกูเหรอทันกูเหรอ
ไม่ทันใต้เอ๋ ใต้เอ๋
เล็งไกลให้อยู่หนึ่งจะไปเช็คหลังกล่อง
ไง
ใต้เอ๋
ได้นะกูเล็งไกลให้อยู่
ใต้เอ๋ใต้เอ๋ใต้เอ๋
เดี๋ยวแล้วรีบมาจะเปิดแท็กเสร็จแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ พีนาเต
เปิดแอปเสร็จแล้วเหรอ
มันบอกว่า มันบอกว่ามันจะเอาจริงแล้วเพื่อนมันออกไปเปิดโปรมา
อ๋ออย่างนี้นี่เองเฮ้ยเด่นอ่านภาษาออกด้วยเหรอเนี่ยเชี่ย
มันพิมพ์มาซะยาวเลยมันแปลสั้นจัง
หนูไม่ทำไมหนูไม่เห็นฝั่งตรงข้ามพิมพ์มาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นด้วยกัน
ก็ขึ้นด้วยกันไง
เฮ้ยคือพี่ว้าวว้าวว้าวพี่มันมาแล้ว
มันจ่อวอเข้ามาแล้วลูกมันจ่อวอเข้ามาแล้วมันจ่อวอเข้ามาแล้ว ทำไงจังหวะนี้ทำไง
ทำอะไรกันวะเนี่ยสองคน
ไม่รู้
พี่หนูติด
เอ้า
เอ้า
พี่หนูออกไม่ได้
อหย่าง
มีคนตายด้วย
พี่หลังพี่หลัง
อุ๊ย
พี่หนูออกไม่ได้อ่ะเออ
เฮ้ย
ไม่ได้
ฮะ
ข้างหลังก็ยิง
ไม่รู้
กี่มาจังวันนี้
หนูพี่หนูก็โดนลุมเป็นเพื่อนพี่อยู่
ไม่เอาแล้วไม่ยืนบนวอแล้วอะไรก็ไม่รู้
ดูหลังดีกว่าเว้ยแต่หลังมันไม่ค่อยมาหรอก
ช่วยด้วยนุชช่วยด้วย
ตายแล้ว
พี่หนูกำลังไปหนูกำลังไปเชี่ยเอ้ย
เอ้า
พี่หนูกำลังไปหนูกำลังไปด้วยโอ้โหขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วผลตอนนี้ นี่
นุชช่วยด้วยสตันตัวเอง
พี่หนูขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง <laughs> หนูขอโทษ
ดูช่วยด้วยมึงเห็นไหมดูช่วยด้วยกูจะไปออกไปช่วยหนึ่งไอ้เหี้ยวาร์ปขึ้นมากูก็เลยเดินกลับเข้ามาไอ้เหี้ยมันหันออกไปยิงหนึ่งกูเดินกลับออกมาไปเอาช่วยตีแทนก็ได้ปะโดนดอมยิงแทน
เอ้ยรอบนี้มันมาบีแน่มันเล่น A B A B
มึงดูหนึ่งไปขอบอมอ่ะ
พี่เดี๋ยวหนู สแกนให้ก่อนก็ได้
แล้วเลี้ยวกลับทำไม
กด cancel ยังไงอะ
แต่นีออนยังไหวอยู่ไงขอปืนหน่อยครับหนึ่งต้องรอมันแฟดเสร็จก่อนนะ
พี่เล่นแล้วแฟนทอมอะ
เดี๋ยวกูรอซ้อนให้
เล่นโอดินดีกว่า
เอ้ยมันแฟดตั้งแต่ทางเข้าเลยหนึ่งมันแฟดแต่ทางเข้าเลยไปนะ
ขอปืนไว้นะ
ระเบิดหน้าบี มาหลังหลัง
พี่ หลังบี
ไม่มีดอกมีดอก
เข้าไปเล่นในไซต์เลยก็ได้
โอเคโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย มันติดเชมเบอร์นี่มันโชว์พลังจริง
ไทแดมไทแดมกลัว
ปาบามปาบาม
ไม่ กูยิงไปสองเอ้ยกูยิงไปตัวนึงมันจะแถมแถมแถมได้ไง
ไม่มันอติโคบ
ก็มันก็ไม่แถมแถมแถมอยู่ดี
น้องก็ยิงห้าตัวมันก็ยังร้องอยู่มันก็ยังมีเสียงอยู่
ไม่ร้อง
เฮ้ยน้องขอเป็นดอหน่อยนะอันนั้นแหละ
อ่ะพี่
เอ้าห้องพี่อะ
กูบอกเลยก็บอกแน่แหละของละ
ฮะ
พี่ว่ารอบนี้มันเข้าไหน
ครบ75เลส60 สี่
เอ้ยเอาจัด
เลส64 เฮเว่น
เฮียโคตรลัคกี้ไอ้เฮียวิ่งยิงเมื่อกี้เข้าหัวสองตัว
มันไม่เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะวันนี้ยิงไข่ก็ไม่ตายเลยโดนยิงหวยต่างหากก็โดนวิ่งยิงเดี๋ยวก็โดนยิงข้างหลัง
ตัวกูกลับมาแล้วน้อง
พี่หนึ่งกลับมาแล้วเอ้ยพี่หนึ่งวะโอ้ยพี่ตี
เมื่อวานกูยิงได้ไม่เห็นชนะวันนี้ตียิงได้ก็ไม่เห็นชนะ
แรงมากแฟนหน้าเอมันมีไอ้นี่นี่หว่า
เดี๋ยว เฮ้ย ชิบหายแล้วมาไม่หมดมาไม่หมดมาไม่หมดแบบ
โอ้เฮีย ผ่านไปเนี่ย
รีบรีบมาดิรีบรีบมาดิขอลองเมาส์โอเค
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยวงเข้าพอดีเลยอ่ะไม่ทัน
เมาส์แบตหมดโอเค
โอ้ยอย่างนี้เดียวเองลงเข้าพอดีเลย
จังหวะบีบหัวใจจะ ไม่เข้าใจแหละมองเป็นบท
โอ้โห
โอ้โหสี่ตัวเลยเหรอ
หมดเลยอ่ะแทบหมดเลยอ่ะแทบหมดเลยอ่ะไม่ชัวร์
อย่าพี่ตีโคปีศาจอะ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็น people กันแล้ว
ยิงยังไงก็ไม่โดนหัวเนี่ยไม่รู้เป็นไร
ยิงไม่โดนหัวไม่เท่าไหร่ไอ้ฝั่งตรงข้ามวิ่งมานั่งสเปรย์แล้วก็ดีดขึ้นหัวกู
ของกูโดนกระโดดด้วยดิกูจะบอกใคร
เฮ้ยเหี้ยมาว่ะเวเดกับกูนะ
ส่วนกูยังไม่ทันมองหน้ามันเลยตายห่าก่อน
นี่ตัวใหม่กับตัวเก่าเจนเก่ากับเจนใหม่กำลังสู้กันด้วย
เอาวะ
ดูก็รู้ว่าฝั่งนู้นชนะอุ้ยน่าจะเดินลุยตามตีเข้าไปเลยอ่ะแม่รอระเบิดก่อนเลยเมื่อกี้เดินตามเข้าไปก็ทัน
มันรู้ได้ไงวะ
ไปข้างหน้าก็โดนไปข้างหลังก็โดนดวง
กูโอเคมันมีจังหวะนะมันมีช่วงเวลาของมันแบบเอ้ยช่วงนี้มึงเดี๋ยวหัวมึงดูดหน่อยนะให้คนอื่นเขาได้เล่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เว้ยคนลั่นมักเป็นอะไรแบบอย่างเงี้ยยิงมั่วๆก็โดนคือตอนนี้กูก็มั่วก็โดนมันเป็นอย่างนี้จริง
อืม
คนเก่งไงยิงเป้าไม่อยู่อะที่หัวฝั่งตรงข้ามไม่ยังยิงกระสุนโดนหัวได้ไงก็ยังไม่รู้เลย
คนโดนก็ท่าไหนก็โดนไปโดนให้หมด
เอาเลยอยากทำอะไรทำเลย
ใครเดินไปวอลถึงนู่นเลยวะ
ไม่ต้องไปบอกไกลขนาดนั้นก็ได้
ลงทุนเกิน
แน่นอน
ถ้าอยากเล่นก็เล่นต่อไป
ไม่ใช
เดิน่เดิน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 ขึ้น tower ระวังออกขวา
เฮ้ย โหดจัด
หนึ่งใช้พุทธังกำบังตาวันหนึ่ง
อืมซ้าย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 
ไอ้นี่เสียงผู้กองอะช่วยกูด้วย
พี่หนูมีอันติเอาอันติเคลียร์ไซด์ไหม
กูไปดูมาแล้วกูนั่งแค่เปิดเรื่องมากูก็ขำมาแล้วครึ่งชั่วโมง
ไม่มีสัญญาณ
ไปโดนบัง
เฮ้ยกูยังดูไม่จบเลย
ตอบรับ
จริงนะ
มึงเข้าใจ feel หนังเมื่อก่อนไหมมันจะเหมือนแบ่งเป็น
บอกว่าหนูมีอันตินะ
part ๆอะเวลาถ่ายทำอะ
อ๋อ เออเอาเลย
เอออะไรแบงไม่ร้องไห้นะพี่ฟังอยู่แบงแต่พี่ไม่รู้ว่า
มาแล้ว
ตายตาย
โดยวิธีเราต้องการไม่เฉย
ตอนพี่พูดบางทีแป้งก็ยังไม่ได้ยินเลยแป้งไม่เป็นไร
เขามี
พี่มันไม่มีใครได้ยินคำพูดของหนูหรอกเข้าใจดีไม่เป็นไรแต่หนูแค่จะบอกว่าหนูมีอันตินะพี่แต่หนูมีอันตินะพี่ฟังหนูพี่ได้ยินหนูไหม
หลังตายแล้ว
ไอ้ยิน
ก็ใช้ไปก็ได้
มันติดไปอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ได้ปะให้มันทะลุออกไปหน้าเมนอะเพื่อนจะได้เดินได้ข้างหน้า
อืมโอเคครับเยอูเยแต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่
นะลองดู
กูหวังคาดหวังได้ปะเนี่ย
ได้
เหมือนจะจริงจังนะ <laughs> เริ่มย้ำไปย้ำมาเริ่มไม่จริงจัง
เอาเลยน้อง
อะไรกดเลย
เอาเลย
เอาพี่มันกดเดี๋ยว
โอเค
เอา
น้อง
สมมติมันจะหายก่อนนะเนี่ย
อันติยังไงวะหมดหวังแล้วอะหน้ามืดแล้วสโมกก็จะหมด
เห็นว่าเอาเลยปุ๊บเราก็คิดว่าเตรียม skill ไว้รอแล้ว
เออกดยังไงวะนั่นไงคำถาม
เตรียมการอย่างดีมากเลยท้ายเดี๋ยวไม่ได้รู้วิธีใช้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยฮะ
ก็ฉลาดแป้ง
เฮ้ย
เออ
ตาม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 
วิ่งไปแพนไม่ต้องสนใจมันวิ่งไปแพนเลย
ตามตามเดินตาม
เฮ้ยไอ้โคบใจเย็นนะน้อง
กูกลัวกูปิงอ่ะ
ตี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 
กูจะแพร่เชื้อไปเรื่อยหาอะไรทำไปเรื่อย
ตีตี ตีภาพที่กูเห็นจะมาภาพที่กูเห็น
หนูยังรู้สึก รู้เลยอ่ะ
อย่างนั้นแหละ
<laughs>
กูจะเซตวาร์ปไปตอนแรกกูจะเซตวาร์ปกูว่าที่ปกติแล้วเราแท็บลงไปก่อน
โอ้ ยรีบๆจบดีตี
ตีตาย
โอ้
อุ้ยตีทำอะไรอะชุบชุบมันขึ้นมาไม่ต้องบอ
พี่อย่าทับ แล้วตรงอยู่ตรงนี้ไม่ถึงอ่ะ
พี่เลือกไฟหมดอะ ไม่ค่อยๆเดินไปสิยังไม่ใช้เดี๋ยวค่อยใช้นะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ถ้า overtime กูกดออกจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ผิดอะไรนี่
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดตีไม่ผิดตีไม่ผิด
พี่ไม่ได้ผิด
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดที่มึงจบไม่ได้ไอ้เหี้ยหงุดหงิดแล้วเนี่ยมัน ping กดสกง skill อะไรเหี้ยอะไรก็ไม่
พยายาม
พี่ไป
ได้
เลยกู
ไหน
เวลามันจะตายมันก็ไม่ตายเวลาสั้นเวเล
ตั้งแต่กูยิงมันโดน2 นัดไอ้เหี้ยแต่ damage โดนแค่40เนี่ยกูหงุดหงิดกว่าเดิมอีกแล้ว
อืม
มันน่าจะฮิวเหรอมั้ง
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว heaven หนึ่งแล้วก็ใน site สองแล้วก็อันนี้
แลนเลยแลนให้ไวเลย
โอ้
ห้าตัวแล้วห้าตัวแล้ว
ผม
เฮ้ยโอเคกลางนะ
โดนได้ไงวะ
ไม่รู้แต่ขออีกรอบ
ฮะ
จริงคอยตัวเออล็อกทางนั้นไว้บอมล็อกทางนั้นไว้บอม
ไม่เป็นไร
จะดีนะเพื่อนไปเพื่อนล็อกอยู่
ระแวงได้ยินเสียงตีนแล้วมันระแวงอะ
บอมไม่เชื่อใจเพื่อน บอมต้องเชื่อใจเพื่อนเว้ย
อ๋อทีนี้พี่เชื่อใจหนู
โอ้
โอ้ย74พี่
โอ้ ยิงโค้งไม่ทันขอโทษ
เฮ้ยรู้ว่า stream แล้วเหมือนเน็ตดีขึ้นนี่เป็นไงเสกกระสุนเข้าหัว
อุ้ย
เอ้ย
เฮียอุ้ย
เสกกระสุนเข้าหัวเป็นไงสุดยอดปะเนี่ยสิ่งที่กูเห็นอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ยโอ้
โอเค
เกือบแล้ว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 
สิ่งที่กูเห็นอยู่ตอนเนี้ยกูอยากเล่นไหมอ่ะ
ทำไมตีทำไม่ได้ทำไมตีทำไม่ได้
พี่เมื่อกี้พี่สุดยอดมากแล้วเมื่อกี้มันผิดแผนนิดหน่อยตรงที่หนูข้ามออก
แป้งจะหยิบคีโจมาทำไมวะในเมื่อแป้งเล่นไม่เป็นอะ
ไม่หนูใช้อันติไม่เป็นเฉย
อ่ะ แลกกัน
อะไรนะ
แต่เล่นได้
ไอ้บอม
100 KB เอง
ก็ได้นะเด็ด
บอมขอฮิวหน่อยบอม
เอ้าตีอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่บอมมีฮิวยัง
ตรงนี้เลยได้ปะที่เล่น
เจ็บพี่
ถ้ามีฮิวแล้วขอฮิวหน่อยโอเค
แบบได้
ๆแลดขึ้นไปหา
เฮ้ย
บอมออกมาเล่นดิบอม
พี่บอม
หืม
แลดขึ้นไปหาพี่บอมอ่ะ
ออกมาเล่นดิ
เวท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 
หมดแล้ว
ขอบคุณ
กูเห็นมาแต่บ้านเลย
ไม่ก็ปาล์มบอกให้ออกมาเล่นไง
ไม่อยากอาบน้ำจะจบแล้ว
ไอ้เหี้ยโจรไม่ก็โจรมันเข้าไปแทนแล้วมึงก็ต้องออกมาเล่นตั้งนานแล้ว
ออกมาเต้น
ออกมาเต้นเฉย
กูสาบบิงแล้วกูยิงเกือบเก็บสี่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยเกรดก็ไม่ได้ไม่จริงไม่อยากเล่นนะเหี้ย
ปาล์มบอกให้ออกมาเล่นน่ะ
อยู่วัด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 
ไม่ให้ไป
พี่สุดยอดมาก